สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม BleachBraveSouls วันนี้เราก็จะมาเปิดตู้ฟรีกันอีกแล้วเนาะก็ซึ่งเป็นตู้ฟรีรอบนี้ก็เป็นแบบผสมเนาะมีทั้งเทศกาลแล้วก็ไม่ใช่เทศกาลเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูตัวละครก่อนว่าออกใครได้บ้าง สำหรับตัวละครเนาะที่ออกได้ก็มีตั้งแต่ที่เป็นเคียวราคุกับนานาโอะลมเนาะแล้วก็เก่าลงไปจนถึง เนลเลียนซาเอล นอยโทล่าเขียว ก็ค่อนข้างตัวละครก็ไม่ได้เก่ามากนักเนาะ ถือว่ากลางๆอยู่ แต่ของเราก็น่าจะมีครบหมดแหละ อ่ะ มาลองเปิดกันดูวันแรกดูสิ ตู้ฟรี วันแรกผีเสื้อ เฮ้ยลุงเลยวะ
始めるぞ。我らの芸術性を見せるのも
พี่เบียร์เหรอ
やぶさかではない。
ทำไมอยู่พี่เบียร์ว่ายน้ำก็ออกรัวๆแปลกๆ จากตอนแรกไม่มีเลยตอนนี้น่าจะสามทับ จากมีความใกล้ห้าทับห้าสุดๆตอนนี้ น่าจะตัวเดียว ได้พี่เบียร์เฉย ตู้ฟรีวันที่สองนะลุย เงียบ ผีเสื้อสองตัวไม่มีอะไร วันที่สามตู้ฟรี
私たちは他のエスパーダとフラシオンとは違うんだよ。
วันที่สี่นะ ผีเสื้อ ไม่น่าลุ้น ทอง
それが僕。
โอเค วันที่ห้าไปตู้ฟรี โอ้โหผีเสื้อ ไม่เกิดอะไรขึ้นทองไป วันที่หกมากาชา แต่รอบนี้ก็มีออกลุงไปแล้วแหละ ลุงปะไม่ ทอง เหมือนออกลุงแค่วันแรก นอกนั้นยังทองอยู่ วันที่เจ็ดไป ตู้ฟรี ผีเสื้อ สอง เงียบ
さんぷん。
ตั้งแต่วันแรกก็เงียบหมด วันที่แปดนะดุย จะการันตีแหละ นอกจากเบียร์ว่ายน้ำก็ยังไม่ได้ใครเพิ่ม ผีเสื้อยังจะหลอกอี
来い。
อุตส่าห์บินมาสามก็คิดว่าเออ ปฏิเสธไหมไม่ เดี๋ยววันสุดท้ายก่อนการันตีละ วันที่เก้าไป ก่อนการันตี ไม่น่ามี เหมือนจะได้วันแรกแล้วก็ไม่ได้อีกแล้ว เดี๋ยวรอลุ้นการันตี วันสุดท้ายการันตีตู้ฟรีไป ออกใครดี
また俺が活躍しちまうな。
กิมจอ ร่างไหน ไม่ใช่กิมจอ ฟังเสียงผิด อ๋อร่าง เรายังไม่ได้อัพเลยมั้งเนี่ย มีแล้ว ก็ยังไม่ห้าทับห้า อีคาคูร่างนี้ แต่ตัวเดียวเลยปะ
故に。
ฟังเสียงไม่ค่อยได้ยิน เปิดเสียงเบาไปหน่อย ตัวเดียว ยังไม่ได้ทำเพชร รอบนี้ตัวละครที่ได้ ก็คือน้อย รอบนี้ตัวละครที่เราได้เรามีแค่เนี่ย อีคาคุเมื่อกี้เนาะการันตี แล้วก็ได้พี่เบียร์ที่เป็นว่ายน้ำมา ก็ ก็ยังดีที่มันไม่ใช่ตัวที่แบบเต็มแล้วอะนะ พี่เบียร์ พี่เบียร์จริงๆคือกลายเป็นสี่ทับแบบงงๆ จากตอนแรกไม่มีเลย มาจากตู้ฟรีล้วนๆด้วยนะ งงมากพี่เบียร์เอ่ย อยู่ไหนวะ คือพี่เบียร์แบบจากไม่มีตอนนี้คือ จะห้าละ เร็วเหลือเกิน ตู้ฟรีมาทีมันพี่เบียร์ พี่เขาคูเราน่าจะเพิ่งสองนั่นแหละ แต่ว่ายังไม่ได้ทำเพชรเลยด้วย เดี๋ยวอัพขึ้นไปก่อน แต่ก็ถือว่าโอเคนะ อย่างน้อยก็ได้ตัวที่ยังไม่ห้าทับห้าก็ถือว่าสวยอยู่ โอเคอยู่ ก็สำหรับตู้ฟรีรอบนี้เราก็ได้มา ก็นอกจากการันตีเราก็ได้มาแค่ใบเดียวเนาะ จริงๆรอบนี้มันก็ไม่ค่อยออกไม่ค่อยเยอะแหละ แต่ว่าตัวที่ได้อย่างน้อยมันก็ไม่ได้ห้าทับห้าเนาะ ก็เลยยังโอเค ไม่งั้นก็ไปเป็นแต้มเหลียว ตัวที่ได้มาก็พอจะได้ใช้อยู่แหละ มั้ง โอเค ก็สำหรับตู้ฟรีรอบนี้ก็ประมาณนี้เลยละกันเนาะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากคอมเมนต์มาพูดคุยกันเข้ามาได้วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนละ บาย